สวนป่ารัชพล update รอบสามเดือน ต้นสักกำลังสวย สระ บ่อใหญ่น้ำใสมาก ปล่อยพันธุ์สัตว์ปลากระโห้ หนึ่งพันตัวนะครับ น้ำใส บริเวณนี้เป็นบริเวณแนว ไม้ป่าลงพวกยางนา สักก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ แนวไม้ยางนะครับแนวไม้ยางกับสวน พืชผักสวนครัวพวกถั่ว ผักยาวตะไคร้ ข่ากล้วย มะม่วง แนวไม้ป่าเสริมด้วย พืชเลี้ยงกล้วย สระเก่าตามธรรมชาติ โอ้โหยางนาสวยมาก อีกสองปีน่าจะ ดูน่าดูเลย กล้วย ต้นขี้เหล็กเกิดตามธรรมชาติ ก็ปล่อยไป ก็แนวรอบสระก็ ปลูกไผ่นะครับใช้ใส่ ก็กินดอก ตะไคร้แนวรอบรั้ว สามารถเลี้ยงคนได้ทั้งสิบคน เราต้องกลับสู่เกษตรแบบยั่งยืนนะครับ ปลูกข่าตะไคร้ปล่อยให้พืชขึ้นธรรมชาติ ให้เทวดาดูแลรักษาแต่เรา บ่อน้ำ สิ่งที่สำคัญคือน้ำ ต้นหน่อ ก็ไผ่สั่งจากอุตรดิตถ์ ให้หญ้ามันขึ้นคลุมหน้าดินนะครับปล่อยมัน ปล่อยให้หญ้าคลุมหน้าดิน แล้วดินก็จะกลับมาสู่อุดมสมบูรณ์ เราต้องใจเย็นๆ นะสระ อีกปีหนึ่งสระนี้จะเป็นแหล่งน้ำชั้นดีนะครับ ปล่อยให้หญ้าขึ้น เลี้ยงด้วยกระเฉดน้ำเป็นอาหารปลานะครับ
ลูกประคอเพียบได้เสียเย็น
เอากระสร้างมัน
แย่งมาแย่งหัวอาหาร
หาเมื่อไรล่ะมันปลาปลาคอ
ไม่ได้ขาบู
ปลาคอเป็นสัตว์ที่ พระราชา
แม่นบ่
เป็นปลากินพืชไอ้ปลากินสัตว์
ปลาข้อนี่บ่
ใช่ละโอ้เด่น
ใหญ่แล้ว
ไงบ่เห็นบ่
เห็นบ่เดี๋ยวจะหน่อย
สังเกตมันปลากระโหบ่ เด้อบ่ได้จุด มากจุดเลี้ยงปลาบ่
นี่แล้ว
โอเค
กำลังมา อ่านานนาน ตัวใหญ่ยัง
เด้อ มีเวลาเอาใหม่ เอาใหม่มา ตอบ ยื่นไป
สะพานให้มันกิน
เอาถือลงไปวานทุนนะ
มาอะไรล่ะดิ
อันนี้คือปลากระโห คือคือคือหัวปลาคอเห็นมันบ่
ลูกมันแล้วมันแลนน้ำนี่
ลองใส่เบ็ดเบิ่งกันปลาคอจะกินเบ็ด
แม่นบ่ล่ะ
อืม
เดี๋ยวหมดรุ่นก่อนใส่บอลนั่นติดติดเกือบสองโลเบ็ดมันหน่อยมันหลุด
อันอันบ่
นั่นใช่ลูกลูกลูกปลานั่นหรือเปล่า
อันบ่ดำบ่ปลาคอบ่
บอลปลาคอ
นั่นละนั่นละปลาธรรมชาติที่ปล่อยนั่นละ
เดิน มาเยอะได้ไหนบอก
โอ้ย เอาสวิงมาสวิงมาปลากระโห
ก็
เอ้ยพี่ตกกระโหนี่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยอีกเดือนหนึ่ง อันนี้ปลาทับโอ้ปลาดิ โอ้ปลาทับทิม ผู้ใหญ่ตัวนี้ปลาทิม
พอได้เลย มันจะลูกมันจะบาดให้แม่ลูกมัน
เออ
ลูกมันตัวแดง
ตัวนี้ ตัวนี้ปล่อยทดลอง
นั่นหรอ
ทดลองเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นหน้าสามเทือแบบนี้
นี่นะ
นี่นี่แหละ ทับหน้าสามครั้งเลยนะ ตัวนี้ใส่เบ็ดกบ แต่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 ทีนี้ปลาคอโดดมาอยู่นี่ เด้อ นี่ตัวนี้
ได้ได้ นั่นแหละติดปลาดุกตกไง
เพอเพอมาดูมามาผอม
ปลาดุกเพียบเลย แต่น้ำมันหน่อยกันพอเห็นโตมันนี่เหีย นี่ลูกมัน
ฮะ
มีแต่ลูกมัน
โอ้ยลูกกันบ่
นี่ลูกมันคุณน่ะ
โอ้
คุณน่ะตัวแดงเล็กเห็นไหมล่ะ ลูกมันออกเพียบ
ตัวนี้ขยายพันธุ์เนาะ
นี่ขยาย
โอ้ เอ้แน่นอนเลย ปั๊บ อาเซฟปั๊บ ฮะ เว้ยหลุดเว้ย ตัวนี้หลุดตัวนี้หลุด
ปลาขาวปลาเข็งเกียบอยู่นี่ มันก็พอ ปลาเยอะ พอก็ได้
ฮะ เมื่อไรได้สากับไหลหนึ่ง
น้ำมันลวดเนาะ
เออ
ปลาซิวไปปลาขาวนี่เต้นเพียบเลยมันเต้นหมด
เออ
มันมาเลยใส่ดิ
เอามันกระเบือนมา
ที่ได้ยี่เราปลาไหล ที่เอามันไหนในน้ำ
โอ้กล้วย
ไปมองแล้วคือมองตีมาใส่เอา
โอ้กล้วยสวยกล้วยสวย กล้วยสวยเออ โอ้กล้วยสวยเว้ย โอ้ยยังบ่ได้มามันมาล่ะ เอ้ย
นี่เดี๋ยวมันวันเอาไปลงตรงปิงอยู่ เอาเลย
ใหญ่เร็วอย่างตรงนี้เนาะ
ให้ไว้ ทีนั้นของหางกับบ่เท่าไหร่มือละโลกับบ่ถึง
แต่ว่าเขาเรียกบางเดียวนี่บ่
มองเดียว เมาเบิดได้ผุด มันเรียนมาบ่ทัน
อืม